สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสดผ่านไลฟ์ Facebook SET Thailand ค่ะ กลับมาติดตามกันอีกครั้งนะคะ เมื่อมีพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกทั้งในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เราจะมาเจอกันผ่านสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ ให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงภาพบรรยากาศในการเข้ามาซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกของหุ้นน้องใหม่กัน แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงนี้ทำให้เราต้องเพิ่มความระมัดระวัง ใส่ใจเรื่องของการรักษาระยะห่าง และงดเว้นการรวมกลุ่มกันของคนจำนวนมาก เราจึงจัดพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกกันในรูปแบบออนไลน์กันค่ะ และในวันนี้นะคะเป็นพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกของ Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ไอ เน็ต ใช้ชื่อย่อว่า INETREIT ค่ะ ซึ่งจดทะเบียนในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง หมวดกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ และกองทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะที่ฉันจะตัดภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความพร้อมของผู้บริหารจากทั้ง สี่ องค์กรค่ะ ที่จะมากล่าวพิธีเปิดในช่วงเช้าวันนี้ด้วยนะคะ ขอต้อนรับผู้บริหารทั้ง สี่ ท่านและขอสวัสดีทุกท่านด้วยค่ะ และในขณะนี้นะคะพิธีการของเราก็พร้อมแล้วค่ะ ดิฉันขอพาทุกท่านร่วมให้การต้อนรับ INETREIT Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ไอ เน็ต กับพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แต่ก่อนอื่นนั้นให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักกับ INETREIT ผ่านทางวิดีทัศน์ที่จะนำเสนอต่อไปนี้ ขอเชิญชมค่ะ
การติดต่อสื่อสารที่รวดเร็ว เทคโนโลยีที่ก้าวล้ำไปข้างหน้า การดำเนินธุรกิจให้มีประสิทธิภาพ พัฒนาการทางเศรษฐกิจ สังคม แม้กระทั่งทุกวิถีชีวิตบนโลกในยุคดิจิทัลทุกวันนี้ ต่างต้องมี Data เป็นตัวขับเคลื่อน ด้วยปริมาณข้อมูลที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลในทุกๆวัน การจัดเก็บ การบริหารจัดการ และการดูแลความปลอดภัยของข้อมูล ล้วนเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการดำเนินธุรกิจเป็นอย่างมาก ศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลหรือ Data Center ที่ให้บริการจัดเก็บสำรองข้อมูล รวมถึงบริการ Cloud Service และ Co-location Service ที่มีมาตรฐานระดับสากล ช่วยตอบสนองความต้องการแก่กลุ่มธุรกิจและอุตสาหกรรมหลากหลาย ในการพัฒนาศักยภาพของธุรกิจให้เติบโตอย่างรวดเร็ว และมีเสถียรภาพสูง Data Center จึงถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สนับสนุนการเติบโตให้กับธุรกิจและเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง บริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือ iNet ผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานด้าน ไอ ซี ที แบบครบวงจร iNet เริ่มดำเนินงานในเชิงพาณิชย์อย่างเป็นทางการ ในชื่อ ศูนย์บริการอินเทอร์เน็ตประเทศไทย เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และแปรสภาพเป็นบริษัทมหาชน เข้าจดทะเบียน และทำการซื้อขายหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสี่ ถือหุ้นโดยภาครัฐ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยประสบการณ์ที่มีกว่า ยี่สิบหก ปี iNet ให้บริการที่ครอบคลุมตั้งแต่บริการเชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเต็มรูปแบบ การให้บริการศูนย์ข้อมูล พร้อมอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีประสิทธิภาพและมาตรฐานในระดับสากล ตลอดจนถึงการให้บริการในรูปแบบ Cloud Computing Solution นอกจากนี้ iNet ยังคงมุ่งมั่น พัฒนาการให้บริการโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศ ให้มีความมั่นคง และปลอดภัยจากภัยคุกคามด้านไซเบอร์ ด้วยบริการที่ได้มาตรฐานในระดับสากล เพื่อให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจ และสังคมไทยในยุคดิจิทัล ที่มีการพัฒนาแบบก้าวกระโดด จากผลสำรวจธุรกิจให้บริการคลาวด์ในประเทศไทย iNet เป็นผู้ให้บริการ Cloud Service เบอร์หนึ่งในกลุ่มผู้ประกอบการไทย ครองส่วนแบ่งตลาด สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบ
เทรนด์ของ Data Center ทั่วโลกเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆ ปี ด้วย megatrend ตอนนี้ที่มีช่วงโควิด แล้วก็ดิจิทัลเนี่ยมีความสำคัญ ก็ทำให้คนเนี่ยมาลงทุนในระบบคอมพิวเตอร์มากขึ้น การเติบโตการใช้งานของคอมพิวเตอร์เนี่ยมากขึ้นทุกปี Data Center ที่มีเนี่ยเราก็เลยสร้างตามรูปแบบที่ได้มาตรฐานสากล มี Third Party มา Certify ในส่วนของการรักษาความปลอดภัยนะคะ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง แล้วก็การให้บริการอย่างต่อเนื่อง มี เอส แอล เอ ที่ ได้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมี Third Party มาคอยๆรีวิวทุกๆปี ทำให้มั่นใจได้ว่าการที่จะมาอยู่ใน Data Center เราเนี่ยระบบก็จะได้รับการดูแล แล้วก็มีความประหยัดพลังงาน มีความต่อเนื่องในการให้บริการ Data Center เนี่ย ใช้งานได้สองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือให้ลูกค้าเอาระบบตัวเองเนี่ยย้ายจากที่บ้านตัวเองมาเช่าที่ Data Center ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือเรา invest ระบบ Cloud เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยมาเช่าใช้ Cloud ไปเลย โดยที่ตัวเองไม่ต้องลงทุน ดังนั้นสองรูปแบบนี้มันเหมาะกับ ธุรกิจทุกประเภทที่ต้องการการให้บริการที่ได้มาตรฐาน แล้วก็มีเสถียรภาพ มีการรับรองอย่างมั่นใจนะคะ การใช้งานคอมพิวเตอร์กับเทคโนโลยีไม่มีน้อยลง ลูกค้าเนี่ยขยายการใช้งานในอัตราที่มากกว่าอัตราส่วนลดที่เราให้ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ทำให้ performance เนี่ยดีขึ้น แล้วลูกค้าก็happy ที่ถึงแม้จะจ่ายเรามากขึ้น แต่เอาไปใช้งานแล้วเนี่ยเขามีการประหยัดขนาดมี efficiency ที่มากขึ้น รายได้ที่เราได้จากการให้บริการ cloud เนี่ยจะสูงกว่า fixed rent ที่เช่าต่อเดือนของ co-location ก็จะทำให้ Data Center หนึ่ง หนึ่ง space เท่ากันเนี่ยถ้าให้บริการ cloud มากขึ้น เราก็จะได้รายได้ที่มากขึ้นค่ะ
ศูนย์บริการ Data Center ของ iNet ทั้ง สาม แห่ง มีความพร้อม ครบครัน ทันสมัย มีเสถียรภาพ และความปลอดภัยสูง ระดับมาตรฐานสากล ยืนยันด้วยรางวัล Center Service Vendor of the Year สองพันสิบสาม จากบริษัท Frost and Sullivan องค์กรให้คำปรึกษาและวิจัยระดับโลก iNet Lead มิติใหม่ของการลงทุนในธุรกิจคลาวด์และ Data Center ที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง ตามการขยายตัวของ Cloud Service จากทุกมุมโลก iNet Lead เข้าลงทุนครั้งแรกในโครงการศูนย์ปฏิบัติการข้อมูล iNet iNet ไอ ดี ซี สาม เฟส หนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรี ที่มีความทันสมัย มีเสถียรภาพ และความปลอดภัยสูง ภายใต้การบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพมาตรฐานสากลจาก iNet ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้บริการหลากหลายอุตสาหกรรม ทั้งหน่วยงานภาครัฐ และบริษัทเอกชนที่มีชื่อเสียง เช่น กลุ่มธนาคาร เทคโนโลยีไอที ธุรกิจพาณิชย์เป็นต้น iNet Lead มีประมาณการผลการดำเนินงานที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ด้วยอัตราค่าเช่าที่ปรับขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตลอดระยะเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ปี ห้า เดือน พร้อมโอกาสขยายการลงทุน ในโครงการศูนย์ปฏิบัติการข้อมูล iNet iNet ไอ ดี ซี สาม เฟส สองถึงสี่ และขยายการลงทุนไปยังโครงการอื่นๆ ต่อไปในอนาคต ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตที่พร้อมสร้างผลตอบแทนอย่างต่อเนื่อง ไปกับธุรกิจแห่งโลกอนาคตที่กำลังถูกขับเคลื่อนด้วยธุรกิจคลาวด์และ Data Center Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ iNet การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวน ก่อนการตัดสินใจลงทุน ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน ก่อนตัดสินใจลงทุน ผู้ลงทุนสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมจากหนังสือชี้ชวนของกองทรัสต์ iNet Lead ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
และในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นอีกหนึ่งพิธีการสำคัญในวันนี้คือช่วงพิธีลงนามค่ะ ในโอกาสสำคัญนี้ดิฉันขอเรียนเชิญคุณพรวิสามังกิจ กรรมการผู้จัดการบริษัท iNet REIT Management จำกัดเพื่อลงนาม โดยในภาพอีกสักครู่นะคะ คุณผู้ชมจะเห็นเกียรติบัตรและโล่แสดงความยินดี สัญลักษณ์ที่แสดงถึงการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ซึ่งทางตลาดหลักทรัพย์ได้จัดส่งไปล่วงหน้าแล้วนะคะ ช่วงนี้ขอเรียนเชิญคุณพรวิสาค่ะ ในภาพแรกค่ะ ขอเรียนเชิญคุณพรวิสาจรดปากกาแล้วมองกล้องไว้สักครู่นะคะ และขอเรียนเชิญคุณพรวิสาลงนามได้เลยค่ะ การลงนามในครั้งนี้นับเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์อย่างเป็นทางการของพิธีการในวันนี้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณคุณพรวิสาค่ะ และนี่คือความตั้งใจของ iNet REIT ในการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการในวันนี้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณคุณพรวิสาค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณแมนพงษ์เสนานรงค์รองผู้จัดการหัวหน้าสายงานผู้ออกหลักทรัพย์ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กล่าวแสดงความยินดีกับ INETREIT ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารผู้จัดการกองทรัสต์ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายและทรัสตีของทรัสต์เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ไอเน็ต แขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชนและนักลงทุนทุกท่าน นับเป็นโอกาสที่น่ายินดีที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้ต้อนรับทรัสต์เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ไอเน็ต ซึ่งใช้ชื่อย่อหลักทรัพย์ว่า ไอเน็ต REIT เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ โดยจะเริ่มทำการซื้อขายหลักทรัพย์วันนี้เป็นวันแรกในกลุ่มอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง หมวดกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์และกองทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ด้วยมูลค่าหลักทรัพย์ณราคา ไอ พี โอ ที่ สามพันสามร้อย ล้านบาท ไอเน็ต REIT ลงทุนในกรรมสิทธิ์อาคารและอุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับการดำเนินงานของ Data Center ไอเน็ต ไอ ดี ซี สาม เฟส หนึ่ง และสิทธิการเช่าที่ดินที่เป็นที่ตั้งของ Substation โดยให้เช่าแก่บริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชน เพียงรายเดียว ระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ทรัพย์สินที่กองเข้าลงทุนมีศักยภาพตามมาตรฐานสากล มีเสถียรภาพและความปลอดภัย จึงได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าที่มีชื่อเสียงจากหลากหลายอุตสาหกรรม การเข้าจดทะเบียนของ ไอเน็ต REIT ในวันนี้ถือเป็นอีกรูปแบบของการใช้ประโยชน์จากตลาดทุน เพื่อการระดมทุนของ ไอเน็ต และด้วยประสบการณ์ความเชี่ยวชาญในการบริหาร Data Center ของ ไอเน็ต และนโยบายขับเคลื่อน Digital Economy ของประเทศ ผมเชื่อว่าจะส่งเสริมให้ ไอเน็ต REIT มีโอกาสเติบโตจากการขยายการลงทุน และสร้างผลตอบแทนที่ดีแก่ผู้ลงทุนในระยะยาว สุดท้ายนี้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้บริหาร ไอเน็ต ผู้จัดการกอง Trust Trustee ที่ปรึกษาทางการเงิน ผู้จัดการการจัดจำหน่าย ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆ ที่ช่วยสนับสนุนการเข้าจดทะเบียนของกอง Trust ในครั้งนี้ ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณคุณแมนพงษ์เสนานรงค์ค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณจิรยงอนุมานราชทน กรรมการผู้จัดการบริษัท J Capital Advisory จำกัด กล่าวแสดงความยินดีกับ INETREIT ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารจากทุกองค์กร ท่านผู้รับชมการถ่ายทอดและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ในนามบริษัท J Capital Advisory จำกัดที่ปรึกษาทางการเงิน ขอแสดงความยินดีกับบริษัท INETREIT Management จำกัด ที่ได้นำหน่วย Trust ของ Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ iNet หรือว่า iNet REIT เข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เป็นวันแรกในวันนี้ค่ะ กอง Trust iNet REIT นับเป็น Trust กองแรกของประเทศไทย ที่ลงทุนในโครงการศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลหรือว่า Data Center นั่นก็คือ iNet ไอ ดี ซี สาม เฟสที่ หนึ่ง นะคะ ซึ่งได้รับการออกแบบและพัฒนาขึ้น เพื่อรองรับการจัดเก็บข้อมูลด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีสิ่งอำนวยความสะดวกและระบบรักษาความปลอดภัย ที่ได้มาตรฐานระดับโลก จึงทำให้โครงการได้รับความเชื่อมั่นจากลูกค้าเช่าใช้บริการอย่างต่อเนื่องค่ะ ด้วยภาพรวมธุรกิจคลาวด์ในประเทศ ที่มีอัตราการเติบโตอย่างโดดเด่นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และเชื่อมั่นว่าจะมีอัตราการเติบโตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในอนาคต ประกอบกับผลบวกจากการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีการสื่อสาร เข้าสู่ระบบ ห้าจี การเติบโตของธุรกิจ e-commerce และความต้องการใช้ระบบ video conference โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้นะคะ รวมถึงกฎหมายด้าน Cyber Security ที่มีความเข้มข้นมากขึ้นนะคะทำให้ภาคธุรกิจมีความต้องการการจัดเก็บข้อมูลในระบบที่ได้มาตรฐานบริหารจัดการโดยผู้ประกอบการที่น่าเชื่อถืออาทิเช่น iNet ค่ะ จึงเชื่อมั่นว่า iNet REIT จะเป็นหนึ่งในกอง Trust คุณภาพ ที่สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีและได้รับความสนใจจากนักลงทุนอย่างแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะที่ปรึกษาทางการเงิน ใคร่ขอขอบพระคุณสำนักงานกลตและตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยเฉพาะ iNet และบริษัท iNet REIT Management จำกัด ที่ได้วางไว้วางใจให้ให้บริษัทเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน และมีส่วนร่วมกับความสำเร็จของกอง Trust ในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณจิรยงอนุมานราชทนค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพรวิภาตั้งตรงจิต ผู้บริหารกลุ่มธุรกิจวาณิชธนกิจ ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน กล่าวแสดงความยินดีกับ iNet REIT ในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่ายหน่วย Trust ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารจากทุกองค์กร สื่อมวลชน และผู้รับชมการถ่ายทอดสดทุกท่าน ในนามธนาคารกสิกรไทย ผู้จัดการการจัดจำหน่าย ขอแสดงความยินดีกับบริษัท iNet REIT Management ในโอกาสนำหน่วย ทรัสต์ ของ ทรัสต์ เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ iNet หรือ iNet REIT เข้าซื้อขายวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ ในปัจจุบันกอง ทรัสต์ หรือ REIT นับเป็นทางเลือกการลงทุนที่ได้รับความสนใจจากนักลงทุน ทั้งนักลงทุนสถาบันรายใหญ่รายย่อย ที่ต้องการได้รับผลตอบแทนที่มีความสม่ำเสมอ จากเงินปันผลในระยะยาว เนื่องจากในอัตราผลตอบแทนที่ดีกว่าเงินฝากที่มีในตลาดเงินตลาดทุน และมีความผันผวนต่ำกว่าการลงทุนในสินทรัพย์หลายประเภท ในส่วนของ INETREIT ถือเป็น Trust ที่เข้าลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้าน ไอ ซี ที เป็นกองแรกในประเทศไทย ซึ่งได้รับประโยชน์จากนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ และนโยบายการขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัล โดยโครงการ INET ไอ ดี ซี สาม เฟส หนึ่ง ที่กอง Trust เข้าลงทุนจาก INET นั้น มีลูกค้าจากภาครัฐและเอกชนให้บริการอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากบริษัท INET เองเป็นบริษัทที่มีประสบการณ์ มีความเชี่ยวชาญการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้าน ไอ ซี ที มานานกว่า ยี่สิบ ปี ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าองค์กรต่างๆ และในส่วนของธุรกิจมีแนวโน้มในการเจริญเติบโต ในส่วนของกอง Trust INETREIT นั้น ยังมีโอกาสที่จะพิจารณาการลงทุนเพิ่มเติม ในโครงการเฟสต่อๆไปของทาง INET ที่สามารถนำมาเสนอขายแก่กอง Trust ได้นะคะ สุดท้ายนี้ในนามธนาคารกสิกรไทย ขอขอบคุณ INET และบริษัท INETREIT Management ที่ให้ความไว้วางใจเราเป็นผู้จัดการการจัดจำหน่าย และมีส่วนร่วมในการนำ INETREIT เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณพรวิภาตั้งตรงจิตค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพรวิสามังกิจ กรรมการผู้จัดการบริษัท INETREIT Management จำกัด กล่าวในโอกาสที่ INETREIT เปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีท่านผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ท่านผู้บริหารบริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชน ท่านผู้บริหารบริษัท J Capital Advisory จำกัดที่ปรึกษาทางการเงิน ท่านผู้บริหารธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหน่วยทรัสต์ สื่อมวลชนและผู้รับชมการถ่ายทอดสดทุกท่านค่ะ ในนามบริษัท INETREIT Management จำกัด ยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติที่ INETREIT เข้าซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และนับเป็นความภูมิใจของบริษัทที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากนักลงทุนในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ สำหรับกองทรัสต์ INETREIT นะคะ ได้เข้าลงทุนครั้งแรกในโครงการ INET ไอ ดี ซี สาม เฟส หนึ่ง ที่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี จากบริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือว่า INET ค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลที่มีเทคโนโลยีทันสมัย มีความปลอดภัยสูง และได้มาตรฐานในระดับสากลค่ะ บริษัทจึงมีความมั่นใจว่าได้เข้าลงทุนในสินทรัพย์ที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างผลตอบแทนจากเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอแก่นักลงทุน โดยโครงการดังกล่าวนะคะ มีทั้งหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็หน่วยงานเอกชนเช่าใช้บริการอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อเป็นการรองรับการจัดเก็บข้อมูลจำนวนมากไว้บนระบบคลาวด์ แล้วก็ยังเป็นการเปลี่ยนผ่านองค์กรสู่ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริงค่ะ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าการลงทุนระบบคลาวด์เองนะคะ โดยในรอบปีที่ผ่านมาค่ะ แม้ว่าภาพรวมของเศรษฐกิจเราจะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็ตามนะคะ แต่การใช้งานเช่าใช้ rack ในโครงการ iNet ไอ ดี ซี สาม เฟส หนึ่ง ก็ยังอยู่ในระดับที่ดีอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็ยังได้รับประโยชน์จากความต้องการการใช้งานของระบบคลาวด์ที่เพิ่มมากขึ้นในยุคดิจิทัลด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ทาง iNet ได้ดำเนินการติดตั้ง rack ส่วนที่เหลืออีก หนึ่งร้อยหกสิบห้า rack แล้วเสร็จก่อนการเข้าทำรายการกับกองทัพ iNet REIT ตามที่ได้ระบุไว้ในสัญญาค่ะ ซึ่งจะส่งผลดีต่อการขยายฐานลูกค้าเพื่อสร้างรายได้เพิ่มขึ้นในอนาคตด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ในนามบริษัท iNet REIT Management จำกัด ขอขอบคุณสำนักงานกลต.ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย บริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชน ที่ปรึกษาทางการเงิน ผู้จัดการการจัดจำหน่าย และนักลงทุนทุกคนที่ให้การสนับสนุน iNet REIT เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เป็นผลสำเร็จ ขอบคุณค่ะ
และในช่วงนี้ดิฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของ INETREIT ซึ่งผู้บริหารที่จะร่วมพิธีเปิดในช่วงนี้ ตอนนี้ทุกท่านรอประจำอยู่จากองค์กรของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยตามที่เห็นอยู่ในภาพณขณะนี้ค่ะ เฟรมสดจากทาง INETREIT ภาพด้านบนนะคะ ผู้บริหาร ทรัสต์ เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ iNet บริษัท iNet REIT Management จำกัด เฟรมทางด้านซ้าย คุณพรวิสามังกิจ กรรมการผู้จัดการบริษัท iNet REIT Management จำกัดค่ะ และเฟรมด้านขวา ผู้บริหารจากบริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชน คุณมรกตกุลธรรมโยธิน กรรมการผู้จัดการบริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ ดิฉันขอแนะนำผู้บริหารเพิ่มเติมที่จะร่วมในพิธีเปิดจากด้านซ้ายไปขวาเฟรมด้านล่างนะคะ ท่านแรกค่ะ คุณจิรยงค์อนุมานราชทน กรรมการผู้จัดการบริษัท J Capital Advisory จำกัดค่ะ ท่านที่สอง คุณแมนพงษ์เสนานรงค์ รองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ เฟรมกลางค่ะ ดร.ภากร ปีตธวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ท่านที่สี่ คุณพรวิภาตั้งตรงจิต ผู้บริหารกลุ่มธุรกิจวานิชธนกิจ ธนาคารกสิกรไทย จำกัดมหาชนค่ะ และท่านสุดท้าย คุณสุรเดช เกียรติธนากร กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทย จำกัดค่ะ เนื่องจากระบบในการซื้อขายเป็นระบบแรนดอมนะคะ ช่วงนี้ดิฉันจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ INETREIT ค่ะ ซึ่ง INETREIT ลงทุนในกรรมสิทธิ์อาคารและอุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับการดำเนินงานของ Data Center INET ไอ ดี ซี สาม เฟส หนึ่ง และสิทธิการเช่าที่ดินที่เป็นที่ตั้งของอาคารควบคุมสถานีไฟฟ้าย่อย Substation ที่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี โดยให้เช่าแก่บริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือ iNet เพียงรายเดียวในระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีค่ะ สิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด เพื่อให้ iNet นำไปให้บริการแก่กลุ่มลูกค้าหลักนะคะ ซึ่งกลุ่มลูกค้าหลักของ iNet ค่ะ ก็จะมีทั้งหน่วยงานรัฐบาล ธุรกิจธนาคารและธุรกิจ ไอ ซี ที ด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะ เรายังรอสัญญาณอยู่นะคะ บัดนี้ได้เวลาที่ INETREIT พร้อมเปิดการซื้อขายแล้วค่ะ เรามาให้สัญญาณพร้อมกันเลยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอแสดงความยินดีกับ INETREIT ค่ะ ด้วยราคาเปิดตลาด สิบ บาท สี่สิบ สตางค์ และล่าสุดปรับตัวเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ INETREIT ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ขอเชิญผู้บริหารทุกท่านมองที่กล้องอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ให้ทางทีมงานได้เก็บภาพแห่งความประทับใจนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ INETREIT ก็ถือว่าได้เข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ด้วยราคา Open Price หรือว่าเปิดตลาดนั้น สิบ บาท สี่สิบ สตางค์ด้วยกันค่ะ ซึ่งต้องขอขอบพระคุณผู้บริหารทุกท่านด้วยนะคะ ที่วันนี้มาร่วมให้การต้อนรับนะคะ แล้วก็ให้มาแสดงความยินดีกับทาง INETREIT นะคะ ซึ่งอีกสักครู่นะคะ ทางเราจะตัดภาพไปทางผู้บริหารนะคะ ที่จะกล่าวขอบคุณรวมไปถึงกล่าวถึงความเชื่อมั่น และผู้ที่สนใจลงทุนใน INETREIT ในช่วงนี้ดิฉันขอเรียนเชิญคุณพรวิสาค่ะ
ค่ะสำหรับในโอกาสนี้นะคะในนามของบริษัท INETREIT Management จำกัดค่ะก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านค่ะที่ช่วยกันนำกองทรัสต์ INETREIT นะคะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้สำเร็จค่ะขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนเรามาเป็นอย่างดีโดยตลอดค่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะก็คือนักลงทุนทุกท่านนะคะที่ให้ความเชื่อมั่นเข้าร่วมลงทุนในกองทรัสต์ของเราในครั้งนี้ค่ะและบริษัทก็ขอยืนยันว่าเราจะมุ่งมั่นบริหารจัดการกองทรัสต์เพื่อสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนที่ดีให้กับผู้ถือหน่วยทุกท่านค่ะตลอดจนในอนาคตข้างหน้านะคะเราก็จะมองหาโอกาสเข้าลงทุนในทรัพย์สินที่มีศักยภาพเพิ่มเติมเพื่อเป็นการสร้างรายได้และการเติบโตให้กับกองทรัสต์ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณพรวิสามังกิจค่ะ ผู้บริหารจาก INETREIT นะคะ สุดท้ายนี้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และ Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ iNet ขอขอบพระคุณทุกท่านที่วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีในโอกาสพิเศษนี้ ซึ่งในครั้งต่อไปจะเป็นบริษัทไหนที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ อย่าลืมติดตามผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของทาง SET Thailand วันนี้ฉันขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ